สวัสดีจ้าแพทย์ครับทุกคนมือนี้ยายจ้าไม่มือนี้คลิปนี้ยายจ้าไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อเฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับเก็บผักบุ้งแดงพี่น้อง
เก็บผักบุ้งแดงไปเฮ็ดกิน เด้อจ้าเด้อ ข้าง สระในหน้าในข้างสระในหน้าพุ่น
แม่นข้างสระน้ำหน้าละพี่น้อง
ข้างสระในเงื่อนเลยจ้าเก็บผักบุ้งแดงไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ จะไปเฮ็ดจะได้ละเท้า
ใส่หนึ่งป้าพี่น้อง
ตาทองว่าจะไปใส่หนึ่งป่า เขามาแล้วว่าอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อยายเห็นหยังกะ เบิ่งยายแน่มือนี้ <laughs> คลิปนี้ยาย ตอนทั้งแรง อืม เด้อจ้าเด้อ
เห็นข้อบ่ยาก
เฮ็ดกิน เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแสบๆไปเลยเห็นบ่พี่น้อง อืม อืม
เนี่ยเห็นยอดบ่ยายอยู่ทางพุ่น
เห็นเห็นยอดงามอยู่
อุ้ยโอ้
เออเหลือแต่ข้อ
เห็นแต่ข้อจอรอ
มีหยังเฮ็ดกินแน่ๆมื้อนี้เท้า
หลายอย่างพี่น้องไล่บ่ถือ
เออไล่เบิ่งติลา
บักพีก หัวหอม แม่นบ่ แม่นบ่ยาย
แม่น
อุ้ยไล่ไปมากกับลุงแน่ล่ะล่ะพี่น้อง
เฮ็ดเว้า
ต้นกบพี่น้อง
เออนั่น ปนกบกับหยัง
กับหนึ่งป้าพี่น้อง
กับหยังอีก ลูกสาวก็เฮ็ดอยู่ทางพุ่นเด้อจ้าเด้อ ปลาทองก็เก็บผัก
จ้ายังเก็บผักอยู่พี่น้อง
เออลูกสาวก็เฮ็ดหยังเนาะพ่อผุนเนาะเดี๋ยวยายสิให้ไปเบิ่ง เดี๋ยวยายสิไปเบิ่งกับเขาวอยู่พ่อผุนอ้าว มื้อนี้กินแซ่บๆไปเลยที่เนาะเฒ่าเนาะอืม อืมโอ้ให้เบิ่งเฒ่าให้เบิ่ง เห็นบ่ป๊าดผักบุ้งแดงงามงามเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เบิ่งที่ละพูนยอดอยู่กลางวังพูนได้เฒ่า
ข้อข้อ
เออดึงมาเลยเฒ่าดึงมาอุ้ย
ข้อข้อ
เพิ่นจะคอ
ข้อ
เออ
ข้อจะได้ใหม่ลงไป ใหม่มันจะ
<laughs>
ใหม่มันมีลงไปหน้ามันอยู่ดึงมาได้
เออโอ้ดึงดึงดึง ดึงมาเฒ่าพูน อืม
เสียงหยังพี่น้อง โอ้ยดึงมาไม่ได้
อืมมาจะคอยถ้าท้องคอยเก็บมา
มันดึงมาไม่ได้
ใจตอนหนึ่งเนาะท่าน <laughs> ไปบัดนี้
แน่
พ่อละว่ากระสานเราไปหนึ่ง นี่จ้า เออนี่ยาย เอากบมาต้มป่นด้วยจ้าเด้อนี่ แต่ยายบ่ได้เฮ็ดให้เห็นดอกจ้าได้เห็นเห็นแต่ต้น ต้มเนาะจ้าเนาะ ต้มกบป่นแซ่บๆเลยจ้านี่ ยาย กบป่นไว้อันนี้ป่นบ่นะกบต้มไว้แล้วยายก็มาคั่วพริกเนาะจ้าเนาะอืม นี่พี่น้อง หัวพริกอ่อนใส่หัวหอมเสียบๆไปเลยมื้อนี้ เนาะพี่น้อง บอกหอยกับ อันนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวจ้าเด้อ หอยแมงผู้ หอยแมงผู้ย่ายกันหนึ่งไว้แล้วนี่ ป๊าดนี่นี่ หลายอย่างเนาะพี่น้อยเนาะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น ปลานี่ปลา นี่ปลาใหญ่เอาไว้ใหญ่กับชิ้นหนึ่งเสียปลาเนาะ นี่นี่พี่น้องนี่ หนึ่งปลา น้ำหนึ่งปลาน้ำเนาะจ้าเนาะ นี่ ก็ลูกสาวก็ล้างผัก เด้อจ้าเด้อนี่ไว้ถ้า
สวัสดีค่ะ
อืมล้างผักไว้ถ้าแจว
กินของอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
<laughs> มา
ป่นกบ
มามาบ้านนอกก็อยากกินของบ้านอยากกินของอันนี้ อยากกินของอีสานบ้านเฮา กบเนาะจ้าเนาะนี่ล้างผักมีผักหยังแน่ๆนั่นอุ้ย
ต้นหอมผักซี่
อืม
ขิง ผักพายจ้ะ
อืม
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว <laughs> อ๋อจ้าบัดนี้ สุกเร็วไหมเร็วนะจ้าเนาะเราไปตำปนได้เลยจ้า พี่น้อง ตักกบออก มันเย็น เนาะพี่น้องเนาะ กบกำลังปนเลยเนาะพี่น้อง กบใหญ่เลี้ยงไว้เลยจ้าเห็นบ่กำลังปนแสบๆเลย
จักตู้ใหญ่
เดี๋ยวนี้หาว่ามีดอกนะสาวน้องอยากกินกบเลี้ยงไว้ก่อน <laughs>
ตอนนี้บ่ทันมีกบ
เออต่อไปเลย บาย อ่า สีมือตาทองคือเก่า ลูกสาวก็เฮ็ดทั้งพูนเฮ็ดหนึ่งป้าด้วยจ้าเด้อ นี่พูน หนึ่งป้าตาทองกับปน
ตำแห้งบ่ทันได้ดอกพี่น้องมันสิ
ปนกบ ปนกบ
บักพริกกับหูเต้นคือกันได
<laughs> อย่าซองไก่เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพงเขาตา เออพี่บ่ มักป่า มาเบิ่งลูกสาวมักป่า ใบเราเป็นหนึ่ง นี่ปลานิ่นปลาคอใหญ่ด้วยจ้าเด้อนี่ปลาคอ นี่ ปลานิ่นซื้อมาจากตลาดมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ ปลาคอจังตาทองไป ไปยามรอบแต่ยายบ่ได้เฮ็ดให้เห็น ยามรอบใดมาเด้อจ้าเด้อนี่ ยายบ่ได้พาไปยามเรามาเราเรายามมาไว้ก่อน <laughs> แหลกให้ยังตาทอง
ยังอยู่จ้า
<laughs> เอา โกยพริกไว้ เด้อพี่น้องไว้ทาใส่ไว้ทากินกับหนึ่งป้า อืม
ใส่กบ
ใส่กบลงไป
ใส่หมดทุกอย่างเลยเหรอวะ
หอมผักขะแยง เด้อจ้าเด้อ ใส่บ้านบ้านเฮาเฮ็ดกินอีสานบ้านนาของ
ของ
บ้านเฮาแซ่บแซ่บเด้อจ้าเด้อ
ของยาย
ของบ้านเฮาแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อืม ตำใส่กันอย่างที่จะมันแซ่บเนาะเถามันหอมดีเนาะ
โอ้ยมันนัวเขากัน
เออ
ตื่นกัน
แม่นบ่
แมน
อุ้ยแซ่บ
บอกนั่งกับปล่อยขวดออกนั่งกระทำสี่ว่า
ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
โอ้ยเนาะ
อืม นี่ พี่น้อง เออเอาเท้าตามอยู่นี่เด้อขอสิไปให้เพิ่นเห็นหนึ่งป้าสิใส่ผักหยังดิจ้าเด้อ
จ้าจ้า
คลิปมั่วของยายเด้อมื้อนี้
มัวมัวพ่อตอบเนาะ
<laughs> หลายอย่างเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว มีผักกระเจี๊ยบด้วยจ้าเด้อนี่ มีผักกระเจี๊ยบ ผักดอกกระเจียวด้วยจ้าดอกกระเจียวใส่ด้วยอุ้ย ผักกินผักหลายๆอย่างสิเจอมาแสบนะจ้าเนาะ นี่ โอ้ผักหลายเว้ยมื้อนี้ เอาปลาลงไปพี่น้อง ปลานิล เอ้ยมื้อนี้เสียบๆมากินให้ยายเด้อ สุกแล้วจักหน่อยนี่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ ปาด นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอ้ยเอา ผักบุ้ง ผักบุ้งตัวที่ตาทอง อูปาดงามดีเนาะจ้าเนาะท้องตัวที่ตาทองเก็บมาเลยเห็นบ่จ้าผักบุ้งขาวกูแน่ผักบุ้งแดง เลยจ้าเด้อนี่เห็นบ่ นี่ ปิดเนาะจ้าเนาะ วันนี้ยายสิให้ไปเบิ่งตาทอง คนปนกบ ใส่พริกอ่อนแซ่บๆเลย เก็บกระดูกกบออกน้ำเนาะจ้าเนาะกบน้อย
บ่
เจ้ามันบ่ขึ้นว่ะ
อืม
วันนี้ได้ขึ้นละ เก็บกระดูกกบออกน้ำด้วยจ้าตาทองว่า บ่เก็บบ่ได้เขียวบ่มีเพิ่นว่าอย่ามันคาคอเนาะจ้าเนาะ
มันหลายโพด
อืมพี่น้อง
มันหลายโพดอยู่ที่เท่า
นี่ คนเนาะพี่น้องเนาะ
สั่นไว้ก่อนเด้อ
นี่โกยโกยคนลงเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่บนกบ
เสียงดังเลยเด้อพี่น้องโคก
ต้น บกพริก ไว้ถ้า เจียวกันหนึ่งป้าเนาะจ้ะเนาะ เสียงผ่าห้องฝนสิตก
หนาวมาอยู่นั่น
เอา ใส่ผงนัวลงไปใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยเนาะจ้ะเนาะ
เอาอันนั้น น้ำ
คนพี่น้อง
น้ำยังไงได้
เอาเอาน้ำลงไปอีกด้วยจ้าเด้อ ขุนหลายบ่แซ่บตาทองว่าต้องใส่ สีน้ำน้ำแน่
ต้อง ต้องไปสดน้ำ
<laughs>
ปนกับสดน้ำได้พี่น้อง
อืม
เขาบีบจริงเลย
บีบกดอยู่ล่ะคือเข้ากดอันนี้เออกดแล้วก็ปะ แล้วก็
ใส่น้ำพริกแมงดาด้วยจ้าเด้อ
น้ำนี่ได้บ่บ่แม่นน้ำบ่พริก
ใส่น้ำแมงดาใส่กุ้ง
อู้ใหญ่เนาะ
เออเออ
พ่อพอสองหยด
ใส่อีก
เออ
โอ้ยเทเป็นขวดโลด
เบิ่งแกะก่อนเด้อ
อืม หอมหอมพี่น้อง ตาทองมักจังสี่
คือบ่หอมว่ะ
ใส่น้ำปลานิดนิดลงไปตาทองว่า บ่เข้มข้นเพิ่นว่า
อืมก็หอมเลยเนาะ
เข้มข้นละเข้มข้นละพี่น้อง อืมใส่
พริกแก้ว
พริกนัวอุ้ย
ใส่พริกแก้วพริกโต๊ะหนึ่งป้าพี่น้อง
ใส่ผงนัวเด้อจ้าเด้อนี่
ใส่น้ำ
น้ำปลาลงไป
ปลาร้าโอ้แน่ใส่น้ำปลา
ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยเนาะจ้าเนาะคนบ่พริก จิ้มปลา นึ่งเนาะจ้าเนาะ ปาด พี่น้องเอ้ย
จอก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 ไป
ที่มือตาทองแสบอยู่แล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ
ถุงของเรา
เออ
ยัง
บักนาวลงไป
หลายปานนานๆเดียวกับหมวกเหมือน
ว่าลูกมาตึงถีบกะ สีมือตาทองคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ให้พ่อคนให้
มืออื่นตั้งสีมือ มืออื่นตั้งสีมือลูกสาว
อืมมัน เออให้พ่อคนให้ว่าสีมือ ยังคือเก่าอยู่บ่ <laughs> ใส่บักนาวลงไป แซ่บแซ่บ
ใส่อยู่ว่าน้ำปลาให้เจ้าแข็งๆจังซี่
อืม เอาแขน
จ้า
พี่น้องตาทอง ใส่หอมเปรย์ด้วยจ้าเด้อใส่หอมเปรย์นี่มันบ่แม่นปนชัดที่ล่ะเนาะพี่น้อง เป็นลาบกบ
ลาบกบ
<laughs> ข้าวคั่วก็ใส่ เด้อจ้าเด้ออู้สีมือตาทองนี่ อืม หอมปี สวยมุนเนาะเท้าอ๋อ
นี่แหละคน นี่
เอาพี่น้อง ใส่หอมลงไป
หอมปีแล้วพี่น้อง
เออหอมเปลงไปคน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 เล่คนเล่คนเล่ เออเอา
ตาทับพี่คนพี่น้อง
เออเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ พอเฮ็ดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารอหนึ่งป้าก่อน นี่จ้านี่ นี่พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่
บ่สืบแล้วพี่น้องกินเลย
นี่มีหนึ่งป้ามีผัก หลายอย่างด้วยจ้านี่มีปน สวัสดีจ้ามาเด้อมากินนี่จ้ายายบ่ยายสิมากินเดี๋ยวนี้ของมักยาย เดี๋ยวยายบ่ทันได้กินข้าวดอกคือจ้าเด้อ
ได้มาหอ
เออมาหอย นี่จิ้ม อืมแซ่บๆมากินให้ยายเด้อ อืมฝนสิตกแล้ว ยายบ่ได้กินอ่างหรอก
ตัวนี้ก็ของหมักตา
แซ่บ ได้ที่เฮ็ดให้เห็น ตอนยายเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้ายายบ่ได้กินอ่างหรอกก็จะทอดที่ซื้อแซ่บที่ ยายก็สิจบคลิป เฮ็ดกินเฮ็ดอยากไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออ อย่าฝนตกยายลูก ป่ามัน